คำเตือนหากแมวไม่สบายหรือว่ามีความผิดปกติใดๆอย่ามัวแต่รอคำตอบจากรายการนี้ให้รีบนำแมวของท่านพาส่งโรงพยาบาลด่วนทันทีช่วงพี่เส้าตอบเม้นมาเลยดีกว่าคำถามแรกทำไงให้พี่เส้านั่งนิ่งแบบนั้นอะคะแมวหนูไม่เคยอยู่นิ่งเลยค่ะแง่ปอลอติดตามมาสองปีกว่าแล้วค่ะมันก็แล้วแต่แมวนะครับอย่างพี่เนี่ยนั่งท่านี้มาตั้งแต่เด็กแล้วพอโตขึ้นมามันก็เลยชินน่ะทำไมคนมาถามคำถามถึงชอบพิมพ์ปอลอยาวหน่อยนั่นแหละครับทั้งๆที่พี่เส้าก็เคยอ่านข้อความยาวๆมาหลายข้อความแล้วก็นั่นน่ะสิครับพี่ก็อยากรู้จะพิมพ์ปอลอทำไมอ่ะไหนใครชอบพิมพ์ปอลอมาตอบคำถามนี้ให้พี่ชื่นใจทีเถอะขอร้องพี่เส้าครับพี่เส้ารู้สึกยังไงกับข่าวที่กู้ภัยจับแมวเลี้ยงไปปล่อยป่าครับปอลอสงสารน้องปอลอสองขอให้พี่เส้าอ่านเมนด้วยเถิดพี่รู้สึกเศร้าเสียใจแล้วก็หดหู่กับข่าวของน้องเจ้าสัวมากเลยครับพี่เชื่อว่าสังคมคงรู้แล้วแหละว่าสิ่งไหนถูกหรือว่าผิดแต่พี่ก็อยากจะฝากบอกคนที่มีหน้าที่คัดกรองคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่จิตอาสาตรงนี้นะครับว่าควรจะเลือกคนที่มีจิตใจเมตตาปราณีมีความคิดที่ซับซ้อนกว่านี้รู้จักผิดรู้จักถูกพี่ขอร้องนะครับถ้าสมมติว่าตากล้องได้ไปเรียนที่ฮอกวอตส์จะได้อยู่บ้านไหนครับแน่นอนคนอย่างตากล้องเป็นตัวแทนแห่งความกล้าหาญมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์มีไหวพริบและชอบความท้าทายก็ต้องบ้านซีลิทิลินอยู่แล้ว อ๋อล้อเล่นก็ต้องกริฟฟินดอร์สิครับพี่เส้าคะแมวกินกุ้งได้ไหมคะพอดีหนูกินกุ้งอยู่ดีๆแมวก็แย่งกุ้งของหนูไปเลยอะปอลอตอบด้วยนะกินเนื้อกุ้งที่ต้มสุกสะอาดและไม่ปรุงรสก็พอได้อยู่นะครับแต่ต้องกินอาหารแมวด้วยเดี๋ยวได้รับสารอาหารไม่ครบไม่รู้ด้วยนะถ้าแมวที่อยู่ในครอบครัวสามารถท้องด้วยกันเองได้ไหมคะปอลรักพี่เส้ากังฟูและแมวตัวอื่นๆและพี่ๆทุกคนค่ะได้แน่นอนครับพออายุครบกำหนดตัวเมีย หกถึงแปด เดือนส่วนตัวผู้หนึ่งปีก็เตรียมตัวทำหมันกันได้แล้วพี่เส้าคะถ้าแมวตายแล้วปีหน้ามันจะเกิดมาอีกหรือเปล่าคะหนูตอบมาหลายคลิปแล้วพี่สาวก็ยังไม่ทำให้อืมอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละคนแต่ละศาสนานะเพราะคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยก็ไม่สามารถพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าแมวที่ตายไปแล้วจะกลับมาเกิดเป็นแมวเป็นคนหรือกลับไปอยู่ที่ดาวแมวก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยครับพี่เส้าคะมีแมวชอบเข้ามาในบ้านหนูเพราะตอนนั้นลุงหนูเปิดประตูไว้น้องก็เข้ามาอยากให้อาหารน้องนะคะแต่วิ่งไวมากน่าจะกลัวหนูอะค่ะทำยังไงแมวตัวนั้นถึงไม่วิ่งหนีต้องใช้เวลามากๆเลยนะอาจจะต้องสร้างความเคยชินด้วยการเรียกมาป้อนขนมบ่อยๆอย่างสงิดแมวข้างบ้านตอนนี้ตากล้องก็สนิทกันแล้วแหละเชอถ้าหนูเรียกพี่เส้าว่าเศร้าจังพี่เส้าจะเศร้าหรือไม่เศร้าคะปอเหรอเพิ่งมาเม้นครั้งแรกเรียกได้แต่พี่ไม่เศร้าอ่ะทำไมพี่ต้องเศร้าเพราะเศร้าเพราะว่าถูกเศร้าหรือเพราะเศร้าจังพี่เศร้าไม่เข้าพี่เศร้าไม่เข้า โอ้ยพูดไม่ถูกเลยเนี่ยพี่ไม่เศร้าหรอกครับจะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะช่วงนี้หนูสอบค่ะขอบกำลังใจและคำอวยพรหน่อยค่ะหนูไม่รู้ว่าจะสอบได้ไหมหนูไม่ค่อยชอบอ่านหนังสืออะค่ะเออพี่ไม่ขออวยพรให้น้องสอบได้หรือว่าไม่ได้นะครับแต่พี่ขออวยพรให้น้องอ่านหนังสือก็แล้วกันนะโชคดีพี่มีวิธีกำจัดหรือจัดการขนแมวบนเสื้อผ้ายังไงบ้างคะพยายามแยกเสื้อใส่เล่นกับใส่ไปข้างนอกแล้วแต่สุดท้ายขนแมวก็ติดเสื้ออยู่ดีทุกวันนี้ใส่เสื้อสีดำไม่ได้เลยค่ะร้องไห้มีวิธีเดียวเท่านั้นก็คือลูกกลิ้งวิเศษกำจัดขนแมวเอาไปเลยเจ้าโนบิตะเป็นไอเทมที่ทาสแมวควรมีไว้ติดบ้านเลยนะพี่ขอแนะนำก้อนๆที่ท้องพี่เส้านั่นเขาเรียกพุงหรือซุกแพคค่ะเฮ้ยเห็นเป็นพุงได้ไงดูดีๆดูดีๆเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคือซิกแพคชัดๆเออเพียงแต่ว่าแค่มันรวมกันเป็นก้อนเดียวก็เท่านั้นเอง แมวสามารถยืนสองขาแล้วเดินสองขาได้ไหมคะปกติแล้วแมวจะเดินสี่ขาแต่ถ้าเกิดยืนสองขาก็อาจจะทำได้แหละกับแมวที่ถูกฝึกแล้วแต่พี่เชื่อว่าอะไรที่ไม่เป็นธรรมชาติเนี่ยเขาไม่น่าจะมีความสุขหรอกนะพี่เส้าค่ะคือแต่ก่อนหนูกลัวแมวมากแต่ว่าตอนนี้มีแมวยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะยินดีด้วยนะครับแต่ก้องเนี่ยแต่ก่อนก็กลัวแมวมากๆเลยนะแต่ตอนนี้ก็มีถึงสี่ตัวด้วยกันแต่เออยี่สิบเจ็ดตัวนี่มันน้องเลี้ยงไหวใช่ไหมครับพี่ครับวันนั้นผมนั่งรถกับแมวผมแมวผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันเยี่ยวไหลออกมาจากกรงเปื้อนหมดเลยแถมขี้ออกมาอีกฮ่าฮ่าขอโทษที่ยาวเฮ้ยน้องมันไม่ใช่เรื่องตลกนะครับเพราะแมวบางตัวเนี่ยก็อาจจะเมารถได้จะมีอาการฉี่แตกขี้แตกหรืออ้วกแตกได้เขาน่าจะไม่สบายตัวไม่สบายใจให้นั่งรถเฉพาะตอนที่พาไปหาหมอก็พอแล้วนะพี่ว่าฉีดยาคุมกำเนิดแมวได้ไหมพี่จะขอตอบรอบที่ร้อยนะครับเพราะพี่คิดว่าอาจจะช่วยชีวิตแมวได้อีกหลายชีวิตนะว่าการฉีดยาคุมแมวเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายไม่ควรฉีดฉีดไม่ได้เข้าใจไหมว่าห้ามฉีดถ้าพี่เห็นหมอที่ไหนรับฉีดยาคุมแมวนะจะแจ้งตำรวจจับเลยคอยดูสิลูกแมวที่บ้านหนูมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้แม่บอกว่ามันคือตัวอะไรต้องทำยังไงให้มันหายไปปอลอตอบหน่อยนะรักทุกคนในช่องนี้ตัวอะไรเออเออว่าแต่ตัวอะไรล่ะอ่ะล้อเล่นไรในแมวเราใช้ยาหยอดเห็บหมัดที่ครอบคลุมครบจบที่หลอดเดียวนั่นก็คือบอร์ด for cat มันดีจริงๆนะเชื่อพี่เราไปหาซื้อดูนะช่วงนี้หนูสอบแต่ก็ขาดพี่เส้าไม่ได้อดใจไม่ไหวต้องเข้ามาดูพี่เส้าปอลอและทุกคนในช่องนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะครับช่วงที่ยอดวิวช่องพี่ซบเซาแบบเนี้ยก็ได้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่คอยดูคลิปพี่อยู่นี่แหละที่เป็นกำลังใจให้ผลิตคลิปต่อไปขอบคุณมากๆเลยนะมันสำคัญจริงๆต่อเนื่องจากคำถามรอบก่อนๆครับแมวที่บ้านหลังจากเข้าไปขับถ่ายในห้องน้ำแมวไม่ยอมกลบของตัวเองแต่ชอบวิ่งออกมาเลยพุ่งตรงไปที่ชามอาหารเม็ดและกลบชามแทนชอบทำเป็นประจำน้องแมวแปลกไหมครับมีสาเหตุมาจากอะไรอะครับปลอยาวหน่อยนะพี่เส้าปลอสองแมวที่บ้านมีสองตัวตัวที่มีนิสัยแปลกๆคือตัวลูกแต่ก็อายุจะสองปีแล้วครับเป็นปกติของแมวนะครับไม่ต้องกังวลไป ยิ่งตอนดึกๆนะจะยิ่งคึกคักเป็นพิเศษ นั่นก็เพราะว่าเขากำลังเล่นกับเหยื่อ หรือเพื่อนในจินตนาการเขานั่นเอง พี่พูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น
ทำไมแมวผมถึงชอบอยู่หน้าพัดลมตลอดเลยจับมันออกพอไม่อยู่หน้าพัดลมแค่แป๊บเดียวมันกลับมาอยู่หน้าพัดลมอีกแล้วอะครับมันเป็นอะไรไหมครับนี่ก็ไม่ใช่กล้านร้อนด้วยสำหรับภาคใต้
ปอลอแมวในบ้านนี้น่ารักหมดเลย ถ้าไม่ได้ร้อนพี่เดาว่าเขาน่าจะกำลังสนใจใบพัดที่หมุน
ติ้วๆของพัดลมนะ
ยังไงก็อย่าให้คลาดสายตาแหละไม่งั้นน้องแมวอาจจะบาดเจ็บได้อ่าก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามที่โดนๆเด็ดๆก็อย่าลืมพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้และอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเมนด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ